ถ่ายทอดเทคโนโลยีต่อเมื่อปี 2544 เมื่อก่อนที่เราจะทำไวน์ไม่ได้นะคะ ท่านสรรพสามิตท่านรู้ดีนะคะท่านหัวหน้าวานิชนะคะใช่หัวหน้าวานิชคะใช่ไหมคะสมัยก่อนที่ปี 2544 จะทำไวน์ไม่ได้เลยนะคะพอเปิดเสรีปั๊บราชมงคลก็ส่งไปประกวดที่เบลเยียมก็เลยได้เหรียญทองแดงตรงนี้ขึ้นมานะคะก็เลยทำให้คนรู้จักไวน์เม่าว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์คิดค้นโลกที่ไวน์เม่าเนี่ยทำได้อร่อยไม่แพ้ไวน์อื่นนะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอาจารย์เสกสรร ซึ่งก็เป็น winemaker ตอนนั้นยังไม่ไปเรียนด็อกเตอร์ ก็เป็นคนทำไวน์อาจารย์ลองเล่ากระบวนการว่าทำอะไรบ้างของเรานะคะเชิญค่ะ
กระบวนการตอนที่ผมมาทำงานที่นี่ใหม่ๆครับก็ได้รับมอบหมายให้เอาพวก ผลไม้ท้องถิ่นมาลองพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับแล้วพอดีมีพี่จุ อาจารย์สุภการนะครับเขาทำเป็นน้ำผลไม้อยู่แล้วเราก็ลองคิดว่ามันน่าจะมาแปรรูปเป็นอย่างอื่นได้ด้วยความที่มัน จะมีคุณค่าทางอาหารสูงเพราะว่ามันมีสารให้สีแดงครับพวกแอนโทไซยานินเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยลองทดลองทำออกมาแล้วตัวเม่าเองครับมันก็มีทั้งความเปรี้ยวความฝาด ที่เหมาะ ที่มันมีทั้งความเปรี้ยวความฝาดที่มันเหมาะจะทำเป็นไวน์อยู่แล้วครับก็เลยเอามาลองทำเป็นไวน์กันก็ ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งถึงทุกวันนี้ครับ
ตอนนี้ถ้าอยากชิมไวน์ราชมงคลเนี่ย ต้องพูดว่าอาจารย์เสกสรรกับอาจารย์สุกัญญาตอนนี้ก็เรียนด็อกเตอร์ยังไม่กลับนะคะก็ถือว่าเป็น winemaker ของมหาวิทยาลัยแล้วก็มีอาจารย์ด็อกเตอร์พรภาก็จะลีลาในการทำไวน์ก็จะแตกต่างกันถ้ากินไวน์ราชมงคลนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ต้องชิมอันนี้เป็น winemaker ที่ยังไม่ได้กลับมาตอนนี้เรียนด็อกเตอร์อยู่ยังไม่กลับมานะคะของอาจารย์เสกสรรต้องรอกินปีหน้าค่ะกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงเรื่องไวน์เม่าเนี่ยต้องพูดถึงเรื่อง winemaker อาจารย์ขนบคือ winemaker ของวรรณวงศ์ฟู้ดไวน์คุณเกรียงไกรอยู่ไหนคะคุณเกรียงไกรคุณเกรียงไกรก็คือ winemaker ของสกลนครไวน์เนอรี่กินไวน์ต้องดู winemaker นะคะก็คือลีลาของ winemaker คือคนที่เป็นคนปรุงที่จะมีลีลาตรงนี้ถ้าใครแล้วก็นั้นเราก็จะรู้ว่ากินโรงงานไหนคนนั้นเป็นคนปรุงนะคะตรงนี้อาจารย์ขนบถ้าถามตรงนี้นี่คือเราแลกเปลี่ยนนะคะตรงนี้อาจารย์เสกสรรก็เสริมเพิ่มเติมตรงนี้นะคะของราชมงคลเนี่ยปีนึงทำแค่1,000 ขวด เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยทำเกินกว่านี้ไม่ได้นะคะเราทำเพื่อเป็นต้นแบบของงานวิจัยและพัฒนาตอนนี้เรามีลูกศิษย์ก็คือลูกศิษย์เก่งกว่าอาจารย์แล้วค่ะท่านอาจารย์ขนบซึ่งทำไวน์ขวดละ900ราชมงคลยัง450 บาทของอาจารย์ขนบเป็นพรีเมียมก็คือ 100% มีคำไหลมีหลากหลายสายพันธุ์นี่คือจุดเด่นของอาจารย์ขนบ ของคุณเกรียงไกรก็จะเน้นเรื่องการปรุงเป็น winemaker ที่เน้นเรื่อง process แต่ถ้าของดร.เสกสรรก็เน้นเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอาหารที่ทำให้มีคุณภาพมาตรฐานเพราะฉะนั้นลีลาในการทำไวน์เนี่ยจึงขึ้นอยู่กับสไตล์คนปรุงตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นทุกท่านถ้าไปเนี่ยเราก็ไปคุยกับเขาว่าใครเป็นคนปรุงไวน์ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้จักไวน์เม่ามาก ขึ้นค่ะตรงนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลให้ทราบว่าไวน์เม่าราชมงคลเป็นไงอาจารย์เสกสรรก็ต้องบอกตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ เปิดให้ชิมเลยดีกว่าไหมคะท่านไหนยังไม่ได้ชิมเรียนเชิญนะคะ
ขวดนี้เปิดเลยนะคะ
เปิดเลยค่ะ
ขวด
ขอบคุณครับท่านอาจารย์กนิกาตลอดทั้ง maker ไวน์นะฮะ ตอนนี้จะเปิดไวน์ระดับครูบาอาจารย์แล้วนะครับ ท่านเตรียมแก้วไปแล้วกันนะฮะเตรียมแก้ว ก่อนที่จะ ชมแล้วก็ภิรมย์สำราญดนตรีแนวนี้นะ ของท่านสันสนธิบุญโยธยาน นะครับ ผมขออนุญาต นะครับจับรางวัล ตอนนี้เปิดก่อน เปิดไวน์แล้วชมงคลโอ้ผู้สนใจเยอะเลยฮะ <laughs> นะครับ ไวน์สูตรราชมงคลเป็นไวน์ต้นแบบของไวน์หมากเม่า อาจจะเรียกว่าแห่งประเทศไทยนะครับ
ตัวนี้นะคะมีจำหน่ายจำนวนจำกัด
ซึ่ง จำนวนจำกัด
ใช่ค่ะเพราะเราผลิตได้แค่ปีละพัน
ปีละ1,000 ขวดเท่านั้น ต่อไปคงจะได้สั่งจองแล้วว่าใน1,000 ขวดอีก1 2 3 4ใครจะซื้อ
ใช่
ครับอย่างเช่นยกตัวอย่างพรีเมียมของผมนี่ปีละ372 ขวดระบุเลยต่อไปในอนาคตใครจะซื้อพรีเมียมผมต้องส่งไลน์มาสั่งจอง
ไลน์เลย
เล่นไลน์มาเลย เทคโนโลยีสูง
วันนี้ราชมงคลเราขายขวดละ450 บาทนะ
ครับ
อยู่ทางด้านขวามือนะคะพนักงานสาวสวยเรานั่งรอขายเต็มที่เลยค่ะ
มุมขวามือนะฮะ ครับ ครับ ผมขออนุญาต นำอารมณ์ศิลปินการชิมไวน์มาเรียนให้ท่าน ผู้กำลังชิมไวน์หมากเม่านะครับ
พอดีว่าดร.เสกสรรเป็น winemaker นะคะก็เลยต้องเป็น
อ๋อลินเองเลยอ๋อลินเองเลยฮะลินเองเลย เชิญครับได้รับเกียรติสูงส่งเลยฮะ ไวน์หมากเม่า ผลิตจาก ผลหมากเม่า